ข่าวคราวของประเทศที่มันอยู่ไกลปืนเที่ยงนี่มันไปถึงหรือยัง ประเทศแอฟริกา
อ๋อ บนเขาเอเวอเรสต์ติดแล้วครับ
เหรอโอ้
ทิเบต
ทิเบต
นักท่องเที่ยวไปติดถ้าประเทศเป็นโควิด ปีนขึ้นไป
โอ้
ไปทุกทั่วมุมโลกทั้งบนนะบนเขาสูงสุด
มีคนอยู่เหรอบนยอดภูเขาเอเวอเรสต์
ไม่ปีนเขานะฮะ ก็เอาไปติดจากตีนเขา
โอ้โห แล้วไปทางขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ไปติดไหม
ไม่รอดหรอก
เอ้ามันไม่ชอบเย็นไม่ใช่เหรอมันชอบร้อน
อ๋อเย็นมันชอบเย็นครับ
ชอบเย็นอีก
อยู่ในความเย็นได้อายุยืนยาว
ตาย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  ไปอยู่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เลยนานเลยงั้นนะ ไม่หากันไม่แน่นอนด้วย มันแม่มันกินปอดด้วยมันกิน ปอดโรคหาลงปอดห
ปริมาณเพิ่มลดลง
หาตามปอด
ปริมาณเพิ่มลดลง
าตำปอด โอ้ย
ปีในผักเรียกหาตามตับ
หาตำปอด
ห้าตังปอน
หาตามไส้หาตามตับ
เป็นตอนเด็กๆได้ยิน พ่อแม่ว่าให้เวลาโกรธนะนะคะหาตำตับตำปอดนะนะคะ
<laughs>
<laughs> ก็เพิ่งรู้โอ้มันมีที่มา
มันเป็นคำด่าคน
ธรรมดา
หาตำ
ห้าตังตับ
อืม
เจ็บด้วยนะด่าเจ็บด้วยนะด่าเรา
ค่ะหาตำตับตำปอดมึงเอ้ย
หากินตับกินไตเว้ย
มีเลเวลที่สูงขึ้น
ถ้าด่าตัวนี้เหรอโอ้ย เครียดหลาย
ถ้าใกล้ตัวก็คือลูกชายอาศินเพชรนะคะ ลูกชายอาศินเพชรติดแล้วก็ลูกสะใภ้ติด
อ๋อเหรอ
ค่ะแล้วก็ อาศินเพชรก็ชัดเจนว่าพ่อครูประกาศว่า ถ้าใครไปติดนี่ ไม่ให้เข้าเขตบ้านลาดอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ให้เขาว่า
อ๋อ
ก็ต้องยอมตัดแล้วค่ะยาตีปริวัติตังรอบนี้
ลูกชายคนเดียวต่างหาก
ลูกชายคนเดียว
ที่ไฟฟ้าก็กำลังทำใจ จะไปเชียงใหม่ก็คงไม่ไป
ขนาดท่านมือมั่นแย่ท่านเสียท่านยังไม่ไปเลย
เออ
ค่ะตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าเชียงใหม่มันพื้นที่สีแดงมากเลย ท่านก็ยังไม่ไปเลย
ระวังระวังเธอมันไม่
ค่ะ
สีแดงเข้ม
สมควรไม่อะไรไปเสี่ยงคนตายก็ตายไปแล้วก็ช่วยกันอยู่เราที่ก็เป็นนวลอะไรต่อไป
อืม ค่ะ
แต่จะไปลากคนเป็นก็ไปตายร่วมอีกกันเปล่ามันก็ไม่ถูกต้องหรอก
ค่ะ อืม
มันกำลังแยก
มันโอ้โหมันเซนซิเบิลมากเลยมันไม่ไหว
อืม ถือว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่สามด้วยเชื้อโรคนะ
มันโอ้โหมันละเอียดละออมัน ยากมั้ง
เป็น nuclear fission ว่า
อืม
จาก
นี่เจอ
กลายไปทั้งโลกเลย
เก่งจริงๆโควิดเนี่ย
พระเจ้าส่งมา
อืม
พระเจ้า
เจ้าส่งมา พระเจ้าแห่งความยุติธรรม
ยุติธรรมจริงๆคนต้องเป็นผู้สงบเสงี่ยมเป็นผู้ที่
มันเป็นกุศลวิบากที่พ่อท่านพาทำมันก็เลยทำให้สิ่งนี้ช่วยทำให้เราทำงานง่ายขึ้น
ก็ยังไม่ได้ข่าวว่าพวกชาวอโศกติดโควิด ไม่มีใครส่งข่าวมานะโคชาวอโศกยังไม่มีใครส่งข่าวติดโควิดแล้ว เอ้ยประมาทไม่ได้หรอกมันยังไม่หมดยังไม่วาย มันยังระบาดอาละวาดกันอยู่โครมครามโครมครามเราไปทำปล่อยได้ไง มันมาเมื่อไรไปรู้เลยมันเก่งจะตาย
อ๋อมันมาจากพฤติกรรมความชั่วของคนใช่ไหมคะ
นั่นแหละความชั่วถึงอย่างนั้นเราก็ไม่ประมาท ถึงแม้เราไม่มีคนชั่วก็ต้องระมัดระวังปิดประตูไว้ก่อน
ดิฉันเลยคิดถึงวันนั้นที่พระท่านบอกว่าถ้าถึงระดับ7แล้วความชั่วก็ขีดสุด ความดีสูงสุดก็คือโพธิสัตว์ใหญ่ก็มาทีนี้เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการพนันออนไลน์ การพนันออนไลน์ที่ไปมีผู้ค้า
นั่นแหละก็ความการพนันก็ความเลวอยู่ดีอ่ะ
แล้วก็มีรายได้จากการพนันออนไลน์ จากเขมรข้ามจากเขมรมาเที่ยวที่ ทองหล่อและหลังจากนั้นก็ระบาดเพราะผู้หญิงที่ไปทำงานที่นั่นก็ล้วนแต่ มี status ในสังคมคือเป็นพวกพนักงานแบบธนาคารซึ่งว่าตอนหลังธนาคารมีปัญหาเยอะใช่ไหมพวกธนาคารพวกครูพวกอะไรซึ่ง คนที่มีพื้นฐานการศึกษาที่ค่อนข้างดีเนาะหน้าตาก็โอเค ก็ต้องภายใต้เศรษฐกิจที่มีปัญหาแบบนี้ก็ต้องไปทำงานเพราะรายได้มันเยอะก็เสี่ยงเอา แล้วเรื่องนี้ก็ลามไปหาญาติพี่น้องของคนที่ทำงาน มันก็กระจายตัวกันอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันถูกปกปิด ทีนี้ก็ชูวิทย์ก็เลยออกมารายการแทนหมาแก่ซัดกับ สนธิก็ด่าสุวัสดิ์ผบ.ตร.ว่าเร็วว่าชั่วอย่างนั้นดูไม่ได้ดีอย่างนั้นไม่ได้ชูวิทย์ก็ออกมาทีพวกที่ด่านี่ไม่รู้จักพรบปี09ว่างั้นที่อนุญาตให้มีสถานเริงรมย์แล้วก็ไล่ตำนานสถานเริงรมย์มาซึ่งผมในเชี่ยวชาญไล่เป็นเดือนผมก็พูดได้ไม่จบเพราะผมรู้เยอะ แล้วถามว่าใครจะเป็นคนควบคุมเพราะกฎหมายฉบับนี้ยังอยู่ มันก็เลยไม่รู้จะไปโทษใครตอนนี้เรื่องมันก็ระบาดไปแล้วค่าใช้จ่ายก็ยับเยินแล้วรอบนี้ ทั้งหมดคือไม่รู้จักพอไม่รู้จักลดกิเลส
แก้ปัญหามันต้องแก้ที่กิเลสแก้ปัญหาอะไรต่างๆไม่แก้ที่กิเลสไม่หมดต้นตอ
ตลอดปีนี้ไม่รู้จะหมดหรือเปล่าไม่หมดนะ
ไม่รู้นายกเริ่มคิดได้แล้วยัง
ไม่หมดต้นตอ
แต่ไม่รู้จะทำยังไง
ต้องมาเอาใจใส่ต้องมาขวนขวายทางด้านศาสนาที่เป็นโลกุตระจริงๆ มันถึงจะเข้าท่าแต่ทีนี้ทาง เถรสมาคมไม่มีโลกุตระก็เลย ไม่มีการ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปช่วยยังไง ไอ้เราไปจะไปเสนอตัวมันก็เกินไป เสนอไม่ได้ ก็ได้แต่พูดไป โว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 ไปเงี้ย มันก็ไปกับสายลมพัดไม่มีอะไรมาก เพราะว่าอาตมาใจแคบเลยอาตมาไม่เก่งขนาด ไม่ค้นขวายหรอก ก็ได้ขนาดนี้ก็เอาละให้คนเขาเดินเขารู้มีปฏิภาณก็เอาแค่นั้น ไม่บังอาจที่จะไปอาขาภวะปีกที่จะไปอาสาอะไรเกิน ที่เห็นว่าเราทำขนาดนี้ก็พอแล้ว มากกว่านั้นเรารับไม่ไหวหรอก ไม่ใช่ว่ามันใจแคบนะจะใครจะหาว่าใจแคบก็ยอม แต่ประมาณตนว่า ไม่ไหว มันเก่งจริงโควิดเนี่ยเราต้องกลัวมัน เราไม่เก่งนะ ไปจัดการโควิดได้ไง มันเก่งกับเราเยอะ ต้องยอมมันต้องกลัวมัน ก็เหลือแต่เอาตัวรอดให้รอดรอดพอแล้วตอนนี้ เราไม่เก่งจริงๆ
แต่ผู้ว่าเขาก็บอกว่าเรารักษาตัวรอดเนี่ยก็คือช่วยแล้วครับ
นะ ท่านรู้
ท่านรู้
ว่ามันไม่ใช่ง่าย คนที่รักษาตัวรอดได้ก็พ้นภาระของผู้ว่าไง ผู้ว่าก็เบาไปอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นก็ถูกแล้วล่ะ เพราะว่ามัน ต้องช่วยตัวเองอย่างหนักเลย งานเนี้ย ใครไม่ช่วยตัวเองนี่เป็นภาระจริงๆเรื่องนี้ ใครไม่ช่วยตัวเองแล้วก็พยายามมันยังดียังดิ้นยังแสหาอะไรโอ้โหตาย เห็นเลยว่าโรคตัณหาจริงๆโรคเนี้ย โรคตัณหา ใครมีตัณหามากแสหามากติด
มีด็อกเตอร์ดุลฮะมีคนหนึ่งเขาเสนอว่าถ้าทำได้มันจะหมดเลยฮะคือเชื้อมันอยู่ในเรา14วันใช่ไหมฮะ ถ้าแต่ละคนคิดว่าตัวเองมีเชื้อแล้วก็กักตัวเอง14วันทั่วประเทศเลย14วันก็หมดละ แต่มันทำไม่ได้ทำได้ไหมเนี่ย
มันต้องกินอะไรที
อ๋อกักตัว
กักตัวก็อย่างพวกเรารอดไงพวกเรามีกิน
ก็เรามีกิน
กักตัวเราก็ เลี้ยงเราได้เพราะว่าเรามีกินเราเก็บ ขุดกินของเราอยู่ในตัวมันไม่เป็นไรแต่คนอื่นก็ไม่ได้คนอื่นเราต้องพึ่งคนอื่นแล้วก็ยาก
ครับ ใช่คนอื่นเขายาก ข้อเสนอนี้เป็นไปได้ยาก
เป็นไปได้ยาก เป็นไปได้คนจำนวนหนึ่งก็คือพวกเราเนี่ย เห็นได้เลยว่าพวกเรานี้หลุดพ้นไงนี่คือรอด ความรอดหรือหลุดพ้นคือพวกเราเนี่ย โควิดมานี่พวกเรายังรอด แต่คนอื่นที่เขาไม่รอดจริงๆนะ เขาไม่มีโลกุตรธรรมอันนี้ เพราะงั้นโควิดรักษาได้ด้วยยาอะไรยาโลกุตรธรรม
เออ โควิมุตติโควิด รักษาด้วยวิมุตติหลุดพ้นหลุดรอด
ก็โควิดนะโควิดนะ
วิด
ไวรัส วิดนี่คือไวรัส VIS ไง
VID ฮะ
ไม่ VVID ไง
โคโรนาไวรัสดิซีส
disease นะ disease VID โควิด ไวรัส
โคโรนาไวรัสดิซีส
<laughs> น้ำดอกไม้ น้ำเป็นดอกไม้น้ำมีตัวปลายมันแทนที่จะแหลมๆมันบานๆโควิด ตลก รูปร่างก็ตลก โควิด ไม่น่ากลัวนะ มันน้ำออกมามันก็ไม่แหลมอ่ะมันมีบาน ไม่น่ากลัว